ใครที่แท้ก็มึงเองแหละไอ้เลือด
กูคิดว่าชนใครที่ได้ชนชนเด็กวัดนี่เอง
ขวัญหัวหน้านะขวัญหัวหน้า
หัวหน้าไม่ใช่หัวพ่อกูนี่ ฮะ
เป็นธรรมดาของมึงอะ
ไอ้ดัก ไม่เจอหน้ากันตั้งนานตาเหลือกยังไงก็ตาเหลือกอย่างนั้น
หัวหน้าอย่าว่าหัวหน้า
ตาเหลือกตากูไปหนะไปเหลือกบนหัวพ่อมึงหรือไง
ไอ้
โอ้โอ้
สันดานปากดีที่กูสั่งพ่อกูไปจัดการแม่มึง
พ่อมึงเป็นใคร
กูอยากจะรู้ว่าแม่มึงจะแน่แค่ไหนกูจะปล่อยให้พ่อกูล่อแม่มึงให้ลืมเลย
ที่พ่อมึงตายไหมไปแล้วยังไม่เลิกจังไรอีกเหรอ
เอาแล้วครับ
เฮ้ย
มันยุให้ผีเอากันแล้วครับ
มันอยู่ในสายเลือด ไอ้สันดานมึงมีความสุขกับการเอาพ่อเอาแม่มาล่อกันไหม
มึงนี่ พ่อแม่ตายแล้วมึงยังเอามา ล้อเล่นกัน
ไอ้นักวันนี้ตัวเราไม่ดีเด็กทางไม่เด็กทางไปด้วย
น้อยหน่า เธอเดินมาชนฉันแท้ๆพูดจาน่ะมีหางเสียงซะหน่อยฉันน่ะเสือหนักคนนี้รุ่นราวคราวเดียวกันกับกำนันแม่พี่ชายของเธอ พูดจาดีๆหน่อย
รุ่นราวคราวเดียวกันกับพี่กูไม่ใช่พี่ไม่ใช่พ่อเดี๋ยวกูเทงานทำไม่ได้เลยไปมึงมาทางไหนไปทางนั้นเลยฮะถนนเส้นนี้พี่กูเป็นคนสร้างเขามีไว้ให้คนเดินไม่ได้มีไว้ให้วัวควายมาเดินเล่นนะเว้ย
ไม่ได้มีไว้ควายเดินแล้วมึงมาเดินทำไม อีควาย
ว้ายสันดานปากพอละลายเหมือนเดิมไม่มีผิด
เอางี้ดีกว่าฉันไม่อยากเอาเรื่อง แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเธอน่ะมันรุ่นน้องฉันพูดจากับฉันดีๆหน่อยเรียกพี่หนักพ่อๆสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะพี่หนักสิจ๊ะ
ขาดเปรี้ยวขาดหวานบอกกูได้เดี๋ยวกูจะเติมให้โน้ต ไอ้โน้ตไอ้โน้ต
เอาแล้วครับมาเล่นกับหัวหน้าแล้วครับ
กูก็เตรียมใจแล้วแหละตั้งแต่มันบอกให้เล่นเรื่องนี้
ปาก
มันถอดขนตารอแล้ว
ไม่ได้
มึงนี่รู้
อะไรดีๆต้องถอดออกให้หมด
รู้มากมารู้มาก
รู้ชะตากรรมตั้งแต่แรกใช่ไหม
นี่ถอดหัวด้วยได้ไหม
มันรู้ครับมันรู้ว่าฉากนี้มันเละแน่
แม่มันเอาฉันแน่เลยทีนี้
ว่าไงน้องโน้ต ขาดเปรี้ยวขาดหวานบอกได้เดี๋ยวพี่จะเติมให้
ใจเย็นๆโยม
ทำไม มึงเป็นอะไรฮะ
อยู่อยู่ใกล้พระใกล้เจ้านะหัดใจเย็นบ้าง
ทำไมกูนี่ร้อยตัวไปอีก
พูดกับพี่พ่อๆสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะพี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
สองครั้งสองคราที่ตกไปบนหน้าของไอ้เสือหนักครับ
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะพี่หนักสิจ๊ะ
ครั้งนี้ครั้งสามเรียบร้อยโอ้โห
เอาแล้วครับโอ้โห
เรียบร้อยแล้วครับเอาแล
เอาแล้วท่านผู้ชมที่เคารพรักฮะ
้ว
เอาละครับระวัง มวยดีมวยมัน
ไปไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห โอ้โหเสือหนักอยู่ข้างบนแทงต่อยท้องต่อยท้อง เอาละโอ้โหฝ่ายแดงให้นามว่าน้องโน้ตเกียรติบ้านช่อง
ฝ่าย
โอ้โหฝ่ายน้ำเงินให้นามว่าน้องขวัญนอนแน่ลูกเจ้าแม่นอนนานเอาละตอนนี้โดนเตะไปที่หน้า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 เอาแล้วฝ่ายน้ำเงินพยายามจะจดต้องจ้องลุกขึ้นมาฝ่ายแดง
ทางโน้นทางโน้นเฮ้ยทางโน้น
เจ้าเฮ้ยผิดทางเอาแล้วฝ่ายแดงฮะโอ้โหลูกเชือกโอ้โหเอาแล้วฝ่ายน้ำเงินไม่รอช้าพยายามบดบี้ขยี้แหละอ่า
เอาแล้ว
มวยคู่นี้ฮะ
ต้องเอามึงแล้ว
มวยคู่นี้ เดิมพันหลักแสนท่านผู้ชมเอาละฝ่ายน้ำเงินต่อยไปที่ท้อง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 โอ้โห พยายามเอาฝ่ายแดงฝ่ายแดงต่อยไปที่ท้องต่อยไปที่ท้องเตะไปที่หน้า เอาละฝ่ายน้ำเงินไม่ยอมฮะ มวยคู่นี้ใครเป็นโรคหัวใจกรุณาติดตามได้ มาลู่เชือกอีกแล้ว ขาเสียโอ้โหเอาโอ้โห อาฉากนี้เป็นฉากที่ได้ยอดไลค์มากที่สุดในโคราชนะ
เออเออเออ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหทะลอก
โอ้โหพาบุญ พาบุญนะ
ตลอดนะ
โอ้โหเสือหนักเข้าฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินอีนอนแน่ลูกเจ้าแม่นอนนานนอนอย่างเดียวอีหาฟัดโอ้โหโดนอีกแล้ว เอาแล้วจดจดจ้องจ้องโอ้โหฝ่ายแดง เอาเหอะเอาแล้วเธอเธอ
มันย่องตามด้วย
เอาเหอะ ล่วงไปแล้วเอาเหอะ ฉากนี้ฮะ ยอดวิวอยู่ที่สามแสนคนดูท่านผู้ชมที่เคารพรักอะโอ้โห เอาแล้ว โดนถีบไปถีบฝ่ายน้ำเอาเหอะฝ่ายน้ำเงินพยายามลุกมาฝ่ายแดงถีบ ฝ่ายแดงฮะฝ่ายน้ำเงินพยายามจะแทงจะแทงจะแทงว่าไงฮะโอ้โห เอาแล้วท่านผู้ชมต่อยไปที่หน้าต่อยไปที่หน้า ต่อยไปที่หน้า โอ้โหปูดต่อยไปที่ท้องท่านผู้ชมที่เคารพรักฮะ น้อยนา ต้องสลบไปฮะท่านผู้ชม อีกด้านหนึ่งมาแล้วครับแพทย์สนาม
แพทย์สนามมาแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแพทย์สนามก่อนครับ เอาแล้วครับแพทย์สนามมาแล้วครับนักมวยโดนน็อกครับแพทย์สนามมาแล้ว
แวะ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 
มาอายุเรดี้ เย้ เย้ แพทย์สนามแพทย์สนามแพทย์สนามครูให้มารักษาคนไม่ใช่มาเต้นแพทย์สนามแพทย์สนาม
เอาเฮ้ยเฮ้ยหยุดดู โอ้ยหยุดดู หยุด แม่กูแพ้สนามด้วยไม่ใช่แพ้สยาม
ไอ้ป้อมารอฉากนี้มานานแล้วครับ
มันตีไม่รู้เรื่องไปใหญ่
แพทย์จ๋า
สวัสดีครับ
So, yeah. Are you ready? So, what day? Ready to
เฮ้ย พอแล้ว
เอาเลย จ้ามึงจะเปิดแหละ ไอ้แมนไปไกลดูกูจะต้องดูนักมวย เพราะว่านักมวยสลบไปแล้ว
นางพยาบาลครับ
สวัสดีครับ
อีกคนนี้สลบช่วยผายปอดมาหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวผมขอดูแผล
ฉาก ฉากนี้
Mouth to mouth
ได้ครับ
หามาเพื่อการนี้ mouth to mouth
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ให้ mouth to mouth
ทำไม
นูนปากนะไม่ใช่นี่ปาก มึงนี่ชอบผิดรูอยู่ด้วย
อาการนี้
เดี๋ยวเด้อหัวหน้าเดี๋ยวหัวหน้าฉันจะต้องดูแผลก่อน
อ๋อแตก
นี่แกฟันศอกใช่ไหม
เริ่มแล้วครับ
โอ้ ฟันศอกแตกเป็นคืบเลย
เปิดแผลดูยังครับเปิดแผลดูยัง
เย็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแผลหน่อย
ไอ้ป้อ
อ่ะไปดูใกล้ๆมาสิ
ไอ้ป้อ
เฮ้ย
น้องเพื่อนมึงนะ
พี่โน้ตแกเล่นอะไรเนี่ย อาจารย์ฉันเอาจริงอยู่แล้วฉันไม่เอาเล่นดอกไอ้ขวัญไปรับรางวัล เอาเอาจริงอยู่แล้วถ้ามันยอมให้ฉัน โอ้ยแกกระจักไหลเนาะยุให้ลิเกเอากัน ไอ้ขวัญมึงไปรับรางวัลเร็วๆเนี่ย
อ่าเร็ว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 
เนี่ยพี่ขอบคุณเด้อจ้าขอให้มีความสุขเด้อ จ้าอย่าเจ็บอย่าจนเด้อขอให้นอนตายไปเฉยๆ
ฮะสบายสบาย
เอาละเอาละไปไปไป
รอเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวฉันต้องดูก่อน อะไรจ๊ะเดี๋ยวแกอยู่เฉยไปนั่งดูเดี๋ยวฉันดู ดูนักมวยก่อน
ไปไปเอาของไปเก็บด้วย
จ้า
เอาดูแผลครับ
เดี๋ยวต้องเอานักมวยขึ้นมาก่อนจ้ะ
เอาอีกแล้ว
เอ๊ะ
โอ้โห แบบนี้นี่ไงเตือนถึงติดจมเลย
เดี๋ยวว่ากูทำไมเกลียดหัวหน้าเธอ มึงอยู่เฉยเถอะไหนดูดู ไหนดูขอดูแผลหน่อย
ไปพอแล้ว
อีหานี่ไม่มีแผลดอกมีแต่แมลง
ไปเอาของไปเก็บ
ได้ครับ
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ดีเราต้องเอาไปไหนอ่าพี่เหนือก
ไม่มีคำว่าเราเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ครับผม
วันนี้ขอคนเดียวนะพยายามครับ
เรียกใช้ผมได้นะครับ
ไม่เอาแล้วซุกี้หม้อรวมไม่เอาแล้ว
โอเคครับผม
เอาไปเก็บไปเก็บ
โถอนิจจาน่าสงสาร
น้อยหนาเธอกับฉัน
เดี๋ยวหัวหน้า
ได้เห็นดีกันแน่
หัวหน้าอย่าเพิ่งหัวหน้า แม่เมื่อกี้ผมไปเล่นลิเกแม่ถาม
ถามว่า
ว่าเองจะมีงานอีกวันไหน
ชินกรนี่เป็นลิเก limited edition รับแค่ปีละคืนเท่านั้น
ปีละคืนเนาะแต่ที่กูรู้จักมึงมาคือสิบปีคืนหนึ่งนะ
ใช่ ครับผม
หัวหน้าผมรองานต่อเด้อ
โอ้ยยังจะรออีกเหรอ
จ้าผมรอเพราะผมรักพ่อหัวหน้า
กูว่ามึง มึง <laughs> ไปมึงกับกูได้เห็นดีกันแน่ ไหวไหมน้อยหนา ผมต่อยทางนางล้มพับผมมองเห็นภาพนางแขก เหมือนนางสาวไทยมันใหญ่แท้ๆผมมองเห็นแผล แผลพัง ก้มหายเข้าหลังลง ท่านคงจะรู้ หากใคร แอบดู อย่าดัง
ติดตามชมครับผลงานการแสดงครับกันไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวนี้ ไอ้เสือหนัก
อ๋อกำลังยกกำลังยกโอ้โหโอ้โหเอ๊ะโอ้ระวังด้วยระวังด้วยโอ้โอ้ระวังด้วย ขวัญใจได้ชื่อโอ้โหโอ้โหโอ้โหสภาพจะไปถึงไหมโอ้โหเอาสภาพระวังนางด้วยระวัง